ให้ของไปแล้วจะเรียกคืนได้หรือไม่ เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าการให้ของแก่คนอื่นน่ะก็ถือเป็นสัญญาอย่างหนึ่งครับ ในทางกฎหมาย แต่การให้นั้นนะครับมันจะต้องมีเงื่อนไขกำหนดไว้ว่าสิ่งของที่ให้นั้นคืออะไรนะครับ ถ้าเป็นสิ่งของที่เคลื่อนย้ายได้นะครับ เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ ก็สามารถจะส่งมอบให้แก่กันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นการให้อสังหาริมทรัพย์ เช่น ให้ที่ดิน ให้บ้าน หรือคอนโดอย่างนี้นะครับ จะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ จึงจะเป็นการให้โดยสมบูรณ์ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้ให้ของบางอย่างแก่ผู้รับไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าในภายหลังครับ เขาประพฤติตัวไม่ดีกับเราเนี่ย เราจะมีสิทธิ์เรียกคืนสิ่งที่มอบให้ไปนั้นได้หรือไม่นะครับในเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายได้เขียนไว้โดยชัดเจนเลยครับว่าหากผู้รับได้ประพฤติเนรคุณแก่ผู้ให้นะครับ ผู้ให้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเพิกถอนการให้เพราะเหตุเนรคุณนั้นได้ ผมขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามคำพิพากษาฎีกา เช่น แม่ได้ให้ที่ดินแก่ลูก ปรากฏว่าภายหลังจากนั้น ลูกไม่พอใจแม่ครับ ลูกก็เลยไปทำร้ายร่างกายแม่จนได้รับอันตรายแก่กาย ศาลท่านได้ตัดสินมาว่าการที่ลูกทำร้ายร่างกายแม่ย่อมเป็นการแสดงว่าลูกขาดความกตัญญูครับ จึงเป็นการประพฤติเนรคุณประทุษร้ายแก่ผู้ให้ ถือว่าเป็นการกระทำความผิดอาญาอย่างร้ายแรงแล้วนะครับ ดังนั้นแม่จึงเรียกถอนคืนการให้ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าผู้รับได้ทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียง หรือไปหมิ่นประมาทเขาอย่างร้ายแรงอย่างเงี้ยครับ เราในฐานะผู้ให้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องขอเพิกถอนคืนการให้ได้เช่นกันนะครับเรื่องแบบนี้มักเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวนะครับ เช่นในฐานะที่เป็นแฟนกัน หรือญาติพี่น้องกันเนี่ย ตอนที่ยังดีกันยังรักกันเนี่ย ให้ได้ทุกอย่างครับ แต่เมื่อทะเลาะกันแล้วเนี่ย หรือเลิกกันแล้วเนี่ย อีกฝ่ายก็มักจะมาเรียกร้องคืนต่อกันนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ใต้โพสต์นี้ getกฎหมายในสามนาทีกับทนายติครับ